สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรียนภาษาอังกฤษจากพระคัมภีร์ไบเบิลกับครูแมนดี้ทาง Made for More Channel นะคะ รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อส่งเสริมการเรียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษผ่านพระคัมภีร์ไบเบิล โดยคุณไม่จำเป็นต้องเป็นคริสเตียน ก็สามารถเข้ามารับชมรับฟังกันได้ค่ะ สำหรับหัวข้อที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือ You are not a doormat หรือคุณไม่ใช่พรมเช็ดเท้าหลายๆคนได้ยินหัวข้อวันนี้ก็อาจจะสะดุ้งเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าคำว่า doormat หรือพรมเช็ดเท้า เมื่อเอามาใช้กับคนแล้ว ก็จะหมายถึงคนที่ถูกเหยียบย่ำ ดูถูก หรือแม้แต่ถูกหลอกใช้ คนจำนวนมากจะคิดว่าคริสเตียนควรมีคุณสมบัติที่ยอมคน ใจดี โกรธไม่ได้ ก็คล้ายๆกับเป็น doormat นั่นแหละค่ะ แม้แต่ตัวคริสเตียนเอง บางคนก็เข้าใจว่าตัวเองควรจะเป็น doormat ยอมยอมหยวนหยวน ถูกเอาเปรียบก็ไม่เป็นไร อันนี้เป็นความคิดที่ถูกต้องหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ส่วนคนที่ปฏิบัติกับคนอื่นราวกับว่าเขาเป็น doormat บางครั้งเกิดจากความไม่ตั้งใจ แต่หลายครั้งก็มักจะคิดว่าตัวเอง entitled คือมีสิทธิ์ที่จะทำกับคนอื่นแบบนั้น คนเหล่านี้มักจะเป็นคนที่มีอำนาจ หรือตำแหน่งทางการงานสูงกว่า เช่น นายจ้าง หัวหน้า ครู ผู้ปกครอง คนที่มีฐานะทางสังคมดี เช่น คนรวย หรือแม้แต่ลูกค้า คนในครอบครัวเอง พี่คนโต น้องคนเล็ก คนเหล่านี้บางทีเขาคิดว่าเขา entitled ที่จะต้องได้ในสิ่งที่เขาต้องการ โดยไม่คำนึงถึงความรู้สึกของคนอื่น ทีนี้คนที่ทำตัวเหมือน doormat กับคนที่ปฏิบัติกับคนอื่น ราวกับว่าเขาเป็น doormat นั้น เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าหรือเปล่า คำตอบคือไม่ แน่นอนค่ะ คนที่ยอมเป็น doormat หลายๆ ครั้งอาจจะมาจากการขาดความมั่นใจในตนเอง บางครั้งก็ต้องการให้ตัวเองเป็นที่ยอมรับ แต่ถ้าเรารู้ว่าพระเจ้ารักเราแค่ไหน เราจะไม่ยอมรับความเป็น doormat แน่นอนค่ะ เราลองมาดูข้อพระคัมภีร์ที่เกี่ยวข้องดูกันนะคะ Genesis one twenty-seven God created mankind in his own image. ปฐมกาล หนึ่ง ยี่สิบเจ็ด พระเจ้าสร้างมนุษย์ตามพระฉายของพระองค์ เห็นไหมคะว่า พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าสร้างเราโดยถอดแบบมาจากพระองค์เลย เรามีรูปร่างหน้าตาเหมือนพระเจ้าเป๊ะ เราเป็นลูกพระเจ้าแบบสำเนาถูกต้องแน่นอน ดังนั้นลูกของพระเจ้าจึงไม่ควรที่จะเป็น doormat ค่ะ มาดูคำศัพท์กันนะคะ Mankind เป็นคำนาม แปลว่า มนุษย์ เท่ากับ human race people man Image เป็นคำนาม แปลว่า รูปภาพ รูปแบบ ภาพถอด รูปจำลอง เท่ากับคำว่า figure likeness appearance Romans eight thirty-nine Nothing can separate us from the love of God. โรม แปด สามสิบเก้า ไม่มีสิ่งใดมาแยกเราออกจากความรักของพระเจ้าได้ พระคัมภีร์ข้อนี้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของเราต่อพระเจ้า พี่น้องคะ ในสายตาของพระเจ้าเราสำคัญมากนะคะ พระเจ้าจะไม่ยอมให้อะไรมาแยกเราไปจากพระองค์ได้ ดังนั้นถ้าเรารู้ว่าเราสำคัญขนาดนี้ การยอมเป็น doormat จึงไม่สมควรค่ะ คำศัพท์นะคะ separate เป็นคำกริยา แปลว่า แยก แยกออก เท่ากับคำว่า divide set apart disconnect เวลาเราจะใช้คำว่าแยกออกจากอะไร เราใช้ separate from นะคะ Second Corinthians five twenty-one In Jesus we become the righteousness of God. สองโครินธ์ ห้า ยี่สิบเอ็ด ในพระเยซูเราได้กลายเป็นคนชอบธรรมของพระเจ้า นอกจากเราจะแยกจากพระเจ้าไม่ได้แล้ว เรายังเป็นคนชอบธรรมหรือความชอบธรรมของพระเจ้าด้วย คำว่า righteousness มีความหมายที่ลึกซึ้งและสำคัญมากสำหรับชาวคริสเตียนนะคะ ความชอบธรรมของพระเจ้าไม่เหมือนกับความชอบธรรมตามกฎหมายค่ะ เพราะมันเกิดจากการเสียสละของพระเยซู พระเยซูสละชีวิตเพื่อให้เรากลายเป็น righteousness of God หรือความชอบธรรมของพระเจ้า ดังนั้นเราจึงไม่ควรจะยอมเป็น doormat นะคะ คำศัพท์ที่สำคัญก็คือคำว่า righteousness เป็นคำนาม แปลว่า ความชอบธรรม ผู้ชอบธรรม มีความหมายสองด้านนะคะ ในแง่กฎหมายเท่ากับคำว่า goodness justice ในแง่ความสัมพันธ์กับพระเจ้า มีความหมายเหมือนคำว่า holiness godliness สำหรับคนที่ชอบปฏิบัติกับคนอื่น เหมือนเขาเป็น doormat ไม่ว่าจะเป็นการเอาเปรียบ พูดจาดูถูกเหยียดหยาม ด้อยค่า หลอกใช้ หรือทำดีเพียงเพราะต้องการอะไรจากเขา ขอฝากข้อพระคัมภีร์นี้ไว้ให้นะคะ Galatians six ten Therefore, as we have opportunity, let us do good to all people. กาลาเทีย หก สิบ ดังนั้นเมื่อมีโอกาสเราจงทำดีต่อทุกคน จะเห็นได้ว่าพระเจ้าต้องการให้เราทำความดีกับทุกคน ก่อนจะทำอะไรให้คิดถึงพระคำของพระเจ้านะคะ แล้วเราจะได้รับพระพรจากพระเจ้าค่ะ มาดูคำศัพท์กันค่ะ Therefore เป็น adverb แปลว่า ดังนั้น เท่ากับคำว่า so then accordingly Opportunity เป็นคำนาม แปลว่า โอกาส เท่ากับคำว่า occasion event time ก่อนจากกันในวันนี้ก็ขอฝากข้อคิดนะคะว่า คุณไม่ใช่ doormat โดยเฉพาะคริสเตียนทั้งหลาย การเป็นคนดีไม่เท่ากับการเป็นพรมเช็ดเท้านะคะ You are a Christian, not a doormat. There's a difference. Remember that. มาอธิษฐานกันค่ะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักของพระองค์ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้ปัญญากับพวกเราให้เข้าใจว่าความรักของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่และมากพอที่จะทำให้เรามีความมั่นใจ โดยไม่ต้องยอมคนจนกลายเป็นเหมือนพรมเช็ดเท้า และขอพระเจ้าเปิดตาในใจของคนที่ทำกับคนอื่นเหมือนพรมเช็ดเท้า ให้เห็นว่าพระองค์ก็รักเขาเหมือนกัน ขอให้เขาแบ่งปันความรักของพระองค์ไปให้คนรอบข้าง และทำดีกับทุกคน ไม่เอาเปรียบ ไม่ดูถูก ไม่หลอกใช้ ปฏิบัติกับเขาอย่างที่ตัวเองต้องการถูกปฏิบัติ รักคนอื่นเหมือนกับที่พระเจ้ารักเขา ในนามพระเยซู เอเมน ขอบคุณอีกครั้งนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังกัน ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไร ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ถ้ามีความเห็น คำถาม หรืออยากอธิษฐานอะไรให้ ก็เขียนในช่องคอมเมนต์ได้เลยค่ะ แล้วถ้าอยากให้กำลังใจกัน ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้านะคะ พระเจ้าอวยพระพร สวัสดีค่ะ